คนไทยประมาณ 80-90% นะกินของเปรี้ยว เวียนหัวคลื่นไส้แพ้ท้อง โมโห ก็กินแต่ของเปรี้ยวนะกระท้อนเราขายมาตั้งแต่เราจำความได้เจ๊จับเจ๊ก็รู้แล้วลูกไหนสมควรกินเลยลูกไหนสมควรยังไม่กินเจ๊ชอบขายใหญ่ๆเจ๊ว่าใหญ่ๆเวลาปอกออกมามันสมการรอคอยนะลูก1 ปีมีหนเดียวเนื้อจะฟูมากแล้วก็ฉ่ำมากใช้ช้อนตักทานได้เลยที่อื่นอาจจะยังไม่มีนะแต่ที่เจ๊มีแล้วลูกค้ารอผลไม้เจ๊มาเป็นปีลูกค้าจะวนเวียนมาเรื่อยๆพีคๆเลยเกือบตันช่วงเทศกาลนะลูกแบบรถติดตันนิดๆก็มีที่อื่นก็อาจจะอร่อยแต่ว่าของเจ๊ลูกค้าไว้ใจเจ๊ไม่ดียังไงก็โทรมาได้เจ๊รับสายเองทุกสายลูกถ้านึกถึงกระท้อนใช่ไหมเขาก็นึกถึงเจ๊ เจ๊นกกระท้อนซิ่งนะคะเป็นเจ้าของร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งค่ะเป็นสาวโรงงานลูกยิ่งเป็นยิ่งเป็นหนี้กินเที่ยวสังสรรค์ตอนนั้นวัยรุ่นพอมันหนักเข้าเราเริ่มมีลูกเริ่มไม่ไหวแล้วหนี้เริ่มเยอะก็เลยบอกสามีว่าพี่หนูไม่ไหวแล้วหนูขอออกดีกว่าเป็นแม่ค้าตลาดนัดทั่วไปแหละลูกหอบลูกไปกระเตงไปขายของอย่างนี้แหละพอมันไปถึงจุดอิ่มตัวแล้วมันไม่อยากไปไหนแล้วแม่ก็เลยบอกว่าลงมาตั้งตรงนี้ไหมลูกเจ๊ขายตรงนี้มาได้ประมาณ12 ปีแล้วอยู่โดยที่ไม่มีใครรู้จักเราอะขายได้วันละ70 บาทแล้วคือไม่ได้นั่งขายนะจ๊ะนั่งนอนจนถึงขนาดแบบไม่ไหวแล้วเราต้องออกไปหาของดีแล้วเราไปเอาของที่เป็นของดำอะซึ่งเราไม่รู้เราก็เอามาคุมที่ร้านแบบดำมืดมิดไปหมดเลยจนมาเจออาจารย์ที่เป็นญาติกับเจ๊เนี่ยแหละท่านก็บอกว่าพอได้แล้วมันเริ่มจะไม่ใช่แล้วให้สนใจสินค้าตัวเองให้ดูแลสินค้าตัวเองจนแบบเราก็มาดูสินค้าตัวเองแล้วก็มาปรับปรุงร้านโอ้เมื่อก่อนเชื่อมากลูกไหว้จนแบบไม่ดีอะเจ๊ว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่สินค้าเราถ้าสินค้าคุณดียังไงลูกค้าก็ต้องวนรถกลับมา ของเจ๊ส่วนมากจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลคัดผลไม้แบบอย่างดีมาขายให้ลูกค้าจ้ะจุดเด่นของร้านเลยคือกระท้อนเพราะชื่อร้านเป็นกระท้อนใช่ไหมเจ๊นกกระท้อนซิ่งกระท้อนเราขายมาตั้งแต่เราจำความได้เจ๊จับเจ๊ก็รู้แล้วลูกไหนสมควรกินเลยลูกไหนสมควรยังไม่กินอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบเลยพร้อมทานถ้าอย่างเงี้ยมันจะตึงหน่อยเนื้อจะออกติดอมเปรี้ยวหน่อยแต่อย่างเงี้ยหวานเนื้อจะฟูมากแล้วก็ฉ่ำมากใช้ช้อนตักทานได้เลยมันค่อยศึกษาขึ้นเรื่อยๆลูกเพราะว่ากระท้อนอ่ะเราขายมาตั้งแต่เราจำความได้แต่ออกจากโรงงานมาเลยเป็นอาชีพแม่เมื่อก่อนไม่ได้มีลูกน้องเราก็จะปอกเองทำเองเราก็จะดูว่าสังเกตกระท้อนลูกนี้มันแข็งไปเราต้องแช่น้ำเกลือนานลูกนี้นิ่มไปเราต้องแช่แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยลูกเอาเป็นว่ากระท้อนถ้าอยากได้เปรี้ยวปอกเปลือกบางถ้าเป็นกระท้อนหวานนะถ้าอยากได้หวานปอกเปลือกหนาแต่ถ้าเกิดเนื้อมันแข็งหน่อยให้แช่น้ำเกลือสัก1 วันกระท้อนจะอร่อยเหมือนเดิมแต่ว่าเนื้อจะนิ่มลงและจะอร่อยไม่รู้ดิกระท้อนมันขายมาตั้งจำความได้แล้วว่าแม่ให้ขายกระท้อนทั้งที่หมอดูไม่ให้ขายนะเธอเพราะว่ากระท้อนชื่อไม่ดีเงินกระท้อนมันก็จะกระท้อนออกไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่เจว่าไม่ค่อยมีคนขายอะถึงจะขายไม่ดีตอนแรกๆก็เลือกดันทุลังจะขายถ้าไม่ขายตอนนั้นนะคงไม่มีบ้านอยู่ไม่มีรถขับหรอกที่อยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ยเพราะกระท้อนนั่นเนี่ย ถ้าใครถามว่าทำไมกระท้อนเจ๊ขายแพงขายแพงค่ะเขาดูแลกันมาเป็นปีเนาะน้อยคนนะที่จะปลูกกระท้อนนะลูกเจ๊ชอบขายใหญ่ๆเจ๊ว่าใหญ่ๆเวลาปอกออกมามันสมการรอคอยนะลูก1 ปีมีหนเดียวใช่ไหมก็ปอกลูกใหญ่ๆผ่าลูกใหญ่ๆอย่างลูกละโลกว่าที่อื่นอาจจะยังไม่มีนะแต่ที่เจ๊มีแล้วลูกค้ารอผลไม้เจ๊มาเป็นปี1 ปีที่ขายลูกค้าจะวนเวียนมาเรื่อยๆเพราะว่าเจ๊ว่าคนไทยประมาณ 80-90% นะกินของเปรี้ยวเวียนหัวคลื่นไส้แพ้ท้องโมโหอะไรก็กินแต่ของเปรี้ยวนะกระท้อนของเจ๊ตอนนี้จะแล้วแต่วันราคาจะไม่เท่ากันจะเริ่มต้นแต่ที่100ยัน200ราคากระท้อนสดนะลูกทรงเครื่องจะเริ่มต้นที่100ของแพงทุกอย่างแต่ก็ยังขาย100พีคๆเลยเกือบตันช่วงเทศกาลนะลูกแบบรถติดตันนิดๆก็มีถ้านึกถึงกระท้อนใช่ไหมเขาก็นึกถึงเจ๊ อร่อยยังไงอร่อยมากอะไม่รู้จะบอกว่าอร่อยยังไงคือที่อื่นก็อาจจะอร่อยแต่ว่าของเจ๊ลูกค้าไว้ใจเจ๊ซื้อของเจ๊แล้วไม่ผิดหวังอ่ะมันตักทานได้เลยที่อื่นก็อาจจะอร่อยเหมือนของเจ๊ก็ได้แต่ว่าเจ๊มั่นใจว่าของเจ๊คัดมาเต็มที่ไม่ดียังไงก็โทรมาได้เจ๊รับสายเองทุกสายลูกร้านเจ๊ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะตั้งอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำปทุม1ค่ะเปิด8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเจ๊หยุดวันจันทร์แต่ถ้าเป็นจันทร์นักขัตฤกษ์เจ๊จะขายลูกถ้าจะมาวันไหนโทรหาเจ๊ก่อนได้ค่ะ 0854154116 ค่ะ